ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข้อมูลเชิงเทคนิคและรายละเอียดครบถ้วนของยานพาหนะระดับโลก ทั้งบนพื้นดินและในอากาศวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ แจส สามสิบเก้า กริพเพน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สมรรถนะสูงที่พัฒนาโดยบริษัทซาบซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องความคล่องตัว ระบบที่ทันสมัยและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจรุ่นล่าสุดนี้มาพร้อมกับการอัปเกรดหลายด้าน ที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าที่สุดในตลาดโลก กริพเพนปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาจุดแข็งจากรุ่นก่อนหน้าไว้ พร้อมเสริมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เน้นเรื่องการรับรู้สถานการณ์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเครื่อง เรดาร์ และต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำลงเครื่องบินรุ่นนี้มีเครื่องยนต์เดียวที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ ความหลากหลายในการใช้งานยังคงเป็นจุดเด่นที่ทำให้กริพเพนน่าสนใจในระดับนานาชาติ ในด้านพลังขับเคลื่อนกริพเพนใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ซึ่งให้ความเร็วสูงสุดที่แมคสองพร้อมอัตราการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม เครื่องยนต์นี้ช่วยให้เครื่องมีความคล่องตัวสูงโดยเฉพาะในการต่อสู้ระยะใกล้อีกทั้งยังสามารถขึ้นและลงจอดบนรันเวย์สั้นหรือพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายดาย กริพเพนถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ซึ่งเหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่เชื่อถือได้และมีข้อจำกัดด้านทรัพยากร สำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเรดาร์แบบสแกนด้วยอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ที่ช่วยในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น และสามารถต้านทานการรบกวนจากศัตรูได้ดีขึ้น ห้องนักบินได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การควบคุมเป็นธรรมชาติและชัดเจนมากขึ้น พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่และระบบแสดงผลแบบ เอช ยู ดี ที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับนักบิน นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดในพื้นที่ต่อสู้ กริพเพนยังคงรองรับอาวุธหลากหลายชนิดทั้งขีปนาวุธต่อสู้อากาศระยะสั้นและกลาง ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและขีปนาวุธร่อนนอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลและการรบแบบเครือข่าย ทำให้สามารถทำงานร่วมกับกำลังทางอากาศพันธมิตรอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อซึ่งทำให้มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องบินเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบครบวงจร อีกหนึ่งจุดแข็งของกริพเพนรุ่นใหม่นี้คือความคุ้มค่าในการปฏิบัติการค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่นในระดับเดียวกัน และยังสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายด้วยทีมงานและทรัพยากรที่ไม่มาก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำหรับประเทศที่มีข้อจำกัดทางงบประมาณ การออกแบบแบบ modular ทำให้ไกรเพนสามารถปรับเปลี่ยนและอัปเกรดระบบต่างๆ ได้ในอนาคตโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องบินใหม่ทั้งหมด นี่คือการออกแบบที่คำนึงถึงอนาคตและยืดอายุการใช้งานของเครื่องอย่างชัดเจน ด้วยขนาดกระทัดรัดเซ็นเซอร์ทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังและความสามารถในสนามรบไกรเพนปี สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกอันชาญฉลาดของกองทัพอากาศยุคใหม่ มันผสมผสานสมรรถนะกับความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งภารกิจป้องกันประเทศและโจมตีเชิงรุก ขอบคุณที่รับชม WKP Auto ช่องของเรานำเสนอรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีการป้องกันที่เปลี่ยนโลก หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตและรีวิวใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมาย